สวัสดีค่ะ นี่คือการนำเสนอผลงานตามข้อตกลง P A ของนางขนิษฐาแก้วขวัญ ตำแหน่งครูชำนาญการ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาครั้งนี้ คือการเขียนเรียงความ โดยใช้เทคนิค P W S by คณิตาโมเดล ซึ่งประกอบด้วย P Practice คือการฝึกพูดและเขียนตามแบบฝึก W Write คือการลงมือเขียนตามแบบฝึกที่กำหนด และ S Spiral คือการทบทวน แก้ไขบทความเรียงความที่ไม่เหมาะสม จากที่มาของปัญหานี้มาจากผลการทดสอบก่อนเรียน เรื่องการเขียนเรียงความของนักเรียนชั้นม สอง ภาคเรียนที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังมีคะแนนค่อนข้างน้อย วัตถุประสงค์ของการวิจัยนี้คือ หนึ่ง เพื่อทดลองใช้เทคนิค P W S Model กับนักเรียนชั้นม สอง ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบทับแปดสิบ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ให้สูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ภาคเรียนที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเอ็ด คน โดยใช้วิธีการคัดเลือกแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินการวิจัยประกอบด้วย ใบความรู้หลักการเขียนเรียงความ แบบฝึกการเขียนเรียงความ สี่ ชุด แผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง แผน และแบบประเมินวัดผลการเรียนรู้จำนวน ยี่สิบ ข้อ ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการวิจัยคือ สอง สัปดาห์ โดยใช้แผนการสอน หนึ่ง แผน รวม ห้า ชั่วโมง แบ่งเป็นทดสอบก่อนเรียน หนึ่ง ชั่วโมง สอนตามแผน สาม ชั่วโมง และทดสอบหลังเรียน หนึ่ง ชั่วโมง สถิติที่ใช้ในการวิจัยมุ่งเน้นการหาคุณภาพเครื่องมือ เช่นคุณภาพของแผนการสอน ค่าความยากง่าย และค่าอำนาจจำแนกของแบบทดสอบ รวมถึงการทดสอบสมมุติฐาน สรุปผลการดำเนินการพบว่า นักเรียนมีผลการทดสอบหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียน โดยผลลัพธ์ที่ได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล บรรลุตามวัตถุประสงค์ และสมมุติฐานที่ตั้งไว้ทุกประการ ข้อเสนอแนะจากการวิจัยมีดังนี้ หนึ่ง ระยะเวลาในการใช้เทคนิค P W S Model สามารถยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับผู้เรียนได้ สอง เทคนิคนี้จะไม่มีประสิทธิภาพกับนักเรียนที่อ่านหรือเขียนไม่ได้ สาม ประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นได้ดี ยังขึ้นอยู่กับความสนใจของตัวนักเรียนด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ